สิ่งที่คุณปรารถนารอคอยกำลังจะเกิดขึ้นเป็นจริงในดวงชะตาของคุณ ถ้าคุณได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่เจอคลิปนี้ ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวคุณ ในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตา ให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมา ได้อย่างแม่นยำและชัดเจน อนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาแบบ 100% ด้วยนะคะ บุญสัมพันธ์กันจึงได้พบจึงได้เจอ จึงได้มาฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้ มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณปรารถนารอคอยจะเกิดขึ้นเป็นจริงในดวงชะตาของคุณในเรื่องใดบ้าง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านสื่อออกมาให้คำตอบ ให้แสงสว่างกับดวงชะตาของคุณนะคะ หากแม้นมีไพ่ใบใดที่แม่หมอให้คำทำนายเปิดออกมา แล้วตรงกับชีวิตตรงกับสถานการณ์ที่คุณเคยเจอนะคะ หรือที่คุณเป็นอยู่นะ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ใบแรกที่คุณได้ในวันนี้ โอ้โห นั่งกุมหัวกุมขมับกันเลยทีเดียวนะคะ 9 ดาบ คิดไม่ออก หาทางออกไม่เจอ ปวดหัว บางคนปวดหัวเวียนหัวในช่วงนี้นะ พลังงานของการที่ทั้งเรื่องตัวเอง ทั้งเรื่องคนอื่น ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันมีหลายเรื่องมากๆเลยให้เราต้องคิดต้องเครียด 9 ดาบแน่นอนไม่หลับนะบางคนนะคะ คือถ้าคุณเป็นคนที่บอกว่าแม่หมอก็นอนหลับดีนะ <laughs> แม่หมอก็จะต้องบอกว่า บางทีตื่นกลางดึกกลางดื่นนะคะ หรือถ้านอนหลับอยู่แล้วนะคะ บางทีก็จะเป็นความเครียดที่คุณรู้สึกว่ามีเรื่องที่มันอึดอัดใจ กังวลใจนะคะ อยากจะหาทางออกกับปัญหาบางเรื่อง แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนเลยนะคะ ถ้ามีสิ่งใดที่ตรงกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ ก็ฟังต่อนะ แต่ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ ดูหน้าไพ่ก็คือแบบโอ้โห ปวดหัวนะคะ เหนื่อยใจ คิดหาทางออกไม่เจอนะคะ หาคำตอบกับตัวเองไม่ได้ ใบที่2ที่คุณได้ในวันนี้ โอ้โห นะคะ ไพ่1เหรียญ 1เหรียญเห็นไหมคะ เหรียญเนี่ย เหรียญใหญ่มาก เงินก้อนใหญ่มาก เหนื่อยใจก็จริงค่ะ ความโชคดีนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนารอคอยเป็นเรื่องเงิน ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ เงินก้อนใหญ่กำลังมาค่ะนะคะ เงินก้อนนี้มาเพื่อที่จะให้คุณคลี่คลายปัญหาเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องใดนะคะ ถ้าคุณปรารถนารอคอยเรื่องการเงินนะ ไพ่เงินขึ้นมาชัดมากนะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ คุณจะได้เงินเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณหนักอกหนักใจในเวลานี้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่จำกัดเลยนะว่ามาจากทิศทางใด แต่โชคชะตาดวงชะตาของคุณจะดึงดูดเงินเข้ามาให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ไพ่ใบนี้นะ ดวงการเงินเปิดแล้ว พลังงานใบที่3วันนี้นะคะ เด็กดาบ คุณเป็นคนดื้อเหมือนกันนะ <laughs> ยอมรับไหม <laughs> ยอมรับไหม คุณก็เป็นคนดื้อเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้ดื้อตลอด ก็เป็นคนมีความดื้อในตัวเองแหละนะคะ ตอนเด็กๆอ่ะก็อาจจะเป็นแบบ ลักษณะของคนที่บางครั้งนะ ก็อาจจะถูกตีกรอบไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำนะคะ มีความฝันนะคะ มีเป้าหมายที่อยากทำที่อยากไปนะคะ หลายเรื่องมากๆเลยนะ ถ้าให้อิสระในชีวิตแบบที่คุณไม่ต้องคิดอะไรเลย คุณอยากทำอะไรอ่ะ มันมีความฝันบางอย่าง มันมีจินตนาการบางอย่างที่คุณอยากจะทำในชีวิตเยอะมาก หลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะคะ แต่บางครั้งการถูกตีกรอบ การที่ มีภาระหลายๆอย่างในชีวิตอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณหลงลืมตัวตน หลงลืมความฝันของตัวเองไปเยอะมากๆก็ได้นะคะ แต่คุณมีความดื้อในตัวเองอยู่นะคะบางครั้งฟังเฉยๆแหละ แต่ก็เออเออออไปกับคนอื่น หรือคนที่อยู่ใกล้ตัวไปอย่างนั้นแหละ แต่บางทีก็คือแบบรู้สึกว่าไม่ได้เห็นด้วยนะ แต่แค่ไม่ได้อยากพูดนะคะ แค่ไม่อยากมีปัญหานะคะ แค่นั้นเองนะ มาดูกันต่อนะคะ พลังงานใบที่4วันนี้นะคะ Five of Wands นะคะ ต้องบอกว่า ระมัดระวังคนอื่นมาทำความเดือดเนื้อร้อนใจให้ในช่วงนี้นะคะ พอ Five of Wands คือบางทีแบบ ไปคุยกับใครในช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่ คนที่อยู่รอบๆตัวเรา หรือว่าสถานการณ์ที่เราจะได้ไปเจอบางทีเขาไม่เข้าใจเราเท่าไหร่ คือบางทีคนอื่นเขามองเราแบบ ในแบบที่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลา ไปอธิบายอะไรกับใครเพื่อให้ใครมายอมรับอะไรในตัวเราหรอกนะคะ ไม่ต้องสนใจอะ no สน no care บ้างก็ได้นะคะ บางทีแบบมันไม่มีใครมาช่วยอะไรเราได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราไปใจดีกับคนอื่น เราไปอธิบายเราไปสนใจ อะไรกับคนอื่นมากจนเกินไปในบางครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันก็อาจจะนำความเดือดเนื้อร้อนใจเหล่านั้นมาให้เราได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูกันต่อนะ พลังงานไพ่ใบที่5แล้วนะคะ เหมือนไพ่เล่าเรื่องเรานะคะ ช่วงนี้ Four of Swords นะคะ Four of Swords เนี่ยเขาบอกว่าพักบ้างเหนื่อยไหมนะคะ พาตัวเองไปแบบ รีแลกซ์นะคะ หรือว่าแบบเหมือนพาตัวเองไป เหมือนพักบ้างอะไรเงี้ย หยุดคิดหรืออยู่กับตัวเองบ้าง หรือบางคนก็คืออยากอยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะ ไม่อยากคุยกับใครนะคะ ไพ่ใบนี้นิ่งนะ นิ่งแล้วก็บางทีก็เหนื่อยกับคน เหนื่อยกับหลายๆเรื่อง ไม่อยากคุยกับใครนะคะ หรืออยากจะ ไปเที่ยวที่ไหนสักที่ อยากจะไปอยู่กับธรรมชาติ ไปภูเขาไปทะเล เหมือนบางทีรู้สึกว่าช่วงนี้อยากจะมีอิสระ รู้สึกว่าอยากได้รับการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ อิสระจากปัญหาบางอย่าง อิสระจากบางคนก็ได้นะคะ เพราะมันคือไพ่ของคนที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วกับเรื่องเนี้ย เมื่อไหร่มันจะจบสักทีอะไรเงี้ยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ใบที่6เซ็งกับคนนะ เซ็งกับการคุยกับคน คนมันคุยไม่รู้เรื่องอะนะคะ บางทีอะนะคะ คือ เพราะฉะนั้นแม่หมอจะบอกนะ แม่หมอว่าไม่รู้นะว่ามันจะตรงกับสถานการณ์ของใครนะคะ แต่แม่หมอเชื่อว่า มันต้องมีแหละ มันถึงมีพลังงานแบบนี้ขึ้นมาที่ไพ่อยากสื่ออยากจะบอกว่า วันเนี้ยเราเองเนี่ยนะต้องกลับมาสนใจชีวิตตัวเองนะคะ กลับมาโฟกัสชีวิตตัวเอง กลับมาโฟกัสเป้าหมายตัวเอง เราต้องเข้มแข็งนะ เราอย่าไปยอมคนหรืออย่าไป ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเราเด็ดขาดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยเหมือนแบบเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเอง ก็เป็นมาแล้วหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าแบบเป็นพลังใจดีกับคนอื่นเกินไปนะคะ ให้ใจกับคนอื่นเกินไปอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบต้องมาเบื่อมาเหนื่อยมาเซ็งบางคนคนยืมเงินไม่ได้คืนบางทีนะ หรือแบบ อะไรที่มันควรจะเป็นของเรา มันไม่เป็นของเราอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่า ทำไมคนมันเป็นแบบเนี้ย <laughs> คือเหมือนมันมีคำนี้อยู่ในความรู้สึกเราอะว่าทำไมคนคนนี้เขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือบางที เราไม่จำเป็นจะต้องไปอะไรกับเขาแล้วอะแบบปล่อยได้ก็ปล่อย แต่ว่าบางเรื่องที่มันจะต้องจำเป็นจะต้องจัดการก็ต้องจัดการให้มันเด็ดขาดไปเลยนะ มาดูกันต่อค่ะ ไพ่ใบที่7นะคะ เห็นไหมแม่หมอบอกแล้วราชินีถือดาบอะไรบางเรื่องที่มันต้องจัดการให้มันเด็ดขาด ถ้าเราจัดการเองไม่ได้ ต้องหาคนอื่นมาช่วย ท่านบอกแบบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกแบบนี้เลย ราชินีดาบถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเองก็ต้องสู้นะ ต้องเข้มแข็งนะ อย่าไปกลัวนะคะ อะไรที่มันถูกต้องเนี่ยนะคะ คือแบบเดินหน้าลุยเต็มที่ได้เลย แล้วก็ถ้ามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่มันติดติดขัดขัดอยู่ตอนนี้ คุณจะมีกำลังใจ จะมีกำลังกายที่เข้มแข็งในการที่จะต่อสู้มากๆ เห็นไหมคะว่าใส่ชุดนักรบพร้อมรบ และมานั่งอยู่บนบัลลังก์ตรงเนี้ยชัยชนะมันเป็นของคุณแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าคุณ รู้สึกว่าคุณจะผ่านไปได้ไหมสถานการณ์ที่คุณเจอในเดือนเนี้ยหรือแบบเงินที่คุณต้องการตอนนี้มันจะมาไหมมันมาแน่นอนค่ะ จริงๆคำตอบมันอยู่ตั้งแต่ไพ่ใบนี้แล้ว1เหรียญเพราะว่า1เหรียญคือเงินเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นใจคุณน่ะต้องแข็งแกร่งใจต้องดีจิตต้องดีไว้ก่อนนะคะ จิตต้องสู้นะคะ จิตต้องเปิดไว้ก่อนอย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาเศร้าเครียดทุกข์ใจเนี่ยไม่นะอย่านะนะคะ เชื่อแม่หมอนะ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสิ่งที่คุณปรารถนารอคอยกำลังมาค่ะไพ่ใบที่8แล้วนะคะ อัศวินไม้ข่าวดีค่ะ ข่าวดีข่าวดีเรื่องอะไรมาดูต่อเลยค่ะแม่หมอว่าข่าวดีเรื่องเงินนี่แหละนะคะ มาดูต่อนะคะ ว่าจะมีพลังงานไพ่ที่สื่อมาอะไรอีกบ้างนะคะ ข่าวดีมาแน่นอนนะคะ The Death ข่าวดีเรื่องอะไรเรื่องการจบปัญหา ปัญหานี้มันจะจบลงหนี้สินนี้มันจะหมดไปนะคะ ความทุกข์อกทุกข์ใจนี้มันจะคลี่คลายเบาบาง การเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ การเริ่มต้นใหม่เนี่ยไพ่หมายเลข1ไพ่เงินก้อนใหญ่นะคะ การเริ่มต้นใหม่การได้ชีวิตใหม่นะคะ พลังงานไพ่ราชา โอ้ราชามากับราชินีเลยนะคะ ราชาผู้ถือไม้กว่าจะมาเป็นพระราชาผู้ถือไม้นี่บอกเลยว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ง่าย บอกตัวเองเลยนะว่าคุณน่ะโคตรเก่งเลย รู้สึกว่าชีวิตตัวเองมันง่ายไหมล่ะที่ผ่านมามันไม่ได้ง่ายนะ ในแต่ละวันของคุณน่ะ คุณมีเรื่องอะไรต้องคิดต้องจัดการบ้างล่ะต้องทำบ้างล่ะไหนจะงานหน้างานหลังอะไรของคุณโอ้เยอะแยะเต็มไม้เต็มมือไปหมดอ่ะหรือต้องไปคิดทั้งเรื่องตัวเองคิดแทนคนอื่นโน่นนี่นั่นโอ้โหนะคะคุณแบกรับอะไรมาตั้งเยอะกว่าจะมาเป็นราชาไม้ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยพลังงานของการที่ต้องบอกว่า พลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูได้ด้วยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชีวิตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดวงชะตาได้ด้วย คือการยกระดับดวงชะตาของคุณให้มันดีขึ้นสิ่งใดที่มันติดติดขัดขัดมันก็จะผ่านพ้นนะคะไพ่ใบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้เป็นราชาได้เป็นราชินีเนี่ยนะคะคือจิตใจมันต้องแบบยิ่งใหญ่นะคะดุจหินผานะคะภูเขาหินผาอันยิ่งใหญ่เลยนะคะใครทำอะไรก็ไม่ได้นะคะเจอลมก็ไม่หวั่นเจอฝนก็ไม่หวั่น ผ่านมาได้ทุกฤดูกาลนะคะ หนึ่งดาบเห็นไหมคะความชัดเจนเนี่ยโอ้โหพลังงานเนี่ยนะคะ เห็นไพ่ใบนี้แล้วแบบทรงพลังมากเลยนะทรงพลังมากในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของคำพูดมีอะไรบางอย่างนะคะที่แบบบางคนเนี่ยคือมีอะไรไม่พูดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาต้องพูดก็ต้องพูด นะคะอย่าเงียบอย่าเก็บในสิ่งที่มันควรพูดนะคะไพ่ใบนี้สื่อมาในเรื่องของคำพูดที่บอกคุณว่าถ้าคุณ จะไปเจรจาสิ่งใดจะไปพูดสิ่งใดจะไปพูดเรื่องใดจะต้องไปติดต่อหรือไปทำธุรกรรมเอกสารกฎหมายเรื่องใดกับใครคุณจะชนะ ไพ่แห่งชัยชนะชัดเจนค่ะพลังงานขององค์ปู่นะคะ องค์ปู่ฤาษีองค์ปู่พญานาคนะคะคุ้มครองคุณชัดเจนมากๆนะ พลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะ สองถ้วยนะคะความรักความสุขนะคะความสมหวังเห็นไหมคะความรักความสุขความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะมาดูกันต่อนะ ไพ่ใบนี้ The High Priestess นะคะ บางทีที่ผ่านมาคุณไม่ค่อยทันเล่ห์เหลี่ยมคนเท่าไหร่ บางทีมันมีคนที่แบบไม่หวังดีไม่ปรารถนาดีกับคุณน่ะที่ผ่านมาในชีวิตอะนะคะเคยเจอคนที่แบบไม่หวังดีไม่ปรารถนาดีมาก่อนในชีวิตนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณน่าจะ ได้เรียนรู้ได้บทเรียนต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเจอครูใหญ่แล้วแหละนะคะจัตติการได้รับความยุติธรรม นะคะการได้รับความยุติธรรมในชีวิตของคุณนะโอ้โหมาแล้วนะคะประตูแห่งทรัพย์ประตูแห่งโชคเนี่ยเหรียญนะคะไพ่6เหรียญนะคะเนี่ยเห็นไหมหลังประตูมีแต่โชคมีแต่ทรัพย์ทรัพย์ใหญ่โชคใหญ่รอคุณอยู่เปิดประตูมาเลยค่ะเปิดประตูของคุณมารับโชคใหญ่มารับทรัพย์ก้อนใหญ่มารับบุญใหญ่ที่คุณเคยสร้างเคยทำ6เหรียญเนี่ยนะคะ เหมือนพลังงานที่คุณอาจจะเป็นเด็กน้อยคนนี้นะคะ ที่คุณกำลังแบบเหมือนรับกุญแจนะคะ รับกุญแจในการเปิดประตูนี้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้เปิดไปสู่ชีวิตใหม่ๆ ที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น สิ่งที่คุณปรารถนารอคอยเรื่องการเงินแน่นอนนะคะ พลังงานแสงสว่างสีทองเรืองรองเบอร์นี้นะคะ เรื่องการเงินแน่นอนนะคะ หรือความสุขกายสบายใจ สองเรื่องเลยนะแม่หมอว่าการเงินที่เด่นชัดมากๆที่คุณจะได้รับแม่หมอไม่รู้นะว่าแต่ละคนรอคอยเงินก้อนใหญ่แค่ไหน คุณอยู่จังหวัดไหนอยู่ประเทศไหนกันบ้างนะคะแม่หมอว่าเงินก้อนนี้โชคนี้ทรัพย์นี้นะคะ ต้องเดินทางไปถึงหน้าบ้านคุณในเร็วๆนี้แน่ๆนะคะ คุณจะรอคอยปรารถนาเงินก้อนใหญ่แค่ไหนคุณก็อธิษฐานจิตเอานะ เชื่อได้เลยว่าคุณจะได้เปิดประตูแห่งโชคประตูแห่งทรัพย์ของคุณแล้วไม่นานเกินรอนะคะ ไพ่ใต้สำรับโอ้โห เหรียญก้อนใหญ่มาก เหรียญใหญ่มาก4เหรียญเห็นไหมคะ กล่องสมบัติคุณเห็นไหม คุณเห็นกล่องสมบัตินี้ไหมคะ พระราชานะคะ เห็นไหมว่า เสื้อคลุมของพระราชาก็เต็มไปด้วยแบบโอ้โหสมบัติพระสถานนะคะ คือแบบเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง เหรียญก้อนใหญ่ ทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ เงินก้อนใหญ่นะคะ โชคใหญ่ ทรัพย์สมบัตินะคะ ทรัพย์เก่าบุญเก่าของคุณ คุณกำลังจะได้รับการที่คุณจะมีกุญแจนะคะ ได้เปิดออก ได้นำมาใช้ ได้นำมาใช้ประโยชน์ ได้นำมาก่อเกิดประโยชน์กับดวงชะตาของคุณและผู้อื่นแน่นอนนะคะ ถ้าเงินก้อนใหญ่นี้มาอยู่กับมือคุณจะเป็นประโยชน์ต่อไป เป็นอย่างสูงมากๆ แม่หมอเชื่อเช่นนั้นนะ แม่หมอขออวยพรอวยชัยให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่ฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พลังงานไพ่เปิดขึ้นมาวันนี้นะ ทุกคำทำนายที่แม่หมอได้พูดออกไปกล่าวออกไป เกิดขึ้นเป็นจริงสำเร็จเป็นจริงในเร็ววันฉับพลันทันใจ ให้กับผู้ที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาอันยิ่งใหญ่ในพลังงานไพ่ในวันนี้นะคะ